เมื่อนึกถึงบัตรเติมเงินเกม ซื้อเกมแท้ ราคาถูกทั้ง Steam Overwatch บ า ที แอล เน็ต เติมเงิน PlayStation และซื้อ ไอ ดี แท้ Minecraft ราคาสุดคุ้ม ซื้อง่ายได้โค้ดทันที เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ จี จี คีย์ สโตร์ ดอท คอม
Lakoi DotA ทู สวัสดีครับ คลิปพื้นฐาน DOTA ในวันนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่องของฮีโร่นะครับ ว่าฮีโร่แต่ละตัวในเกมเนี่ยถ้ามันมี หนึ่งร้อย กว่าตัวเนี่ย มันแตกต่างกันยังไงนะ หลักๆแล้วเนี่ยสิ่งที่มันแตกต่างกันของแต่ละฮีโร่เนี่ยผมเข้าเรื่องเลยนะ ก็คือสองอย่าง สองอย่าง คือหนึ่ง สกิลนะ สกิลต่างกันแน่นอน สอง ค่าสถานะ อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงหน้าตานะ <laughs> หน้าตามันต่างกันอยู่แล้วนะ โอเค ก่อนเข้าเรื่องของการแบ่งสายฮีโร่นะ ผมอยากทำความรู้จักกับค่าสถานะก่อน เพราะมันเป็นสิ่งที่แต่ละฮีโร่เนี่ยแตกต่างกันนะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกัน โอเค ตอนนี้เข้ามาดูในเกมนะครับ ก็คือถ้าคุณเลือกฮีโร่ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามเนี่ย มันก็จะมีหน้าปัดแบบนี้นะ พอเราเอาเมาส์ไปชี้ตรงเนี้ย ตรงนี้แหละคือค่าสถานะของฮีโร่ ดูตรงไอเนี่ยข้างล่างเนี่ยครับ ก็จะประกอบไปด้วยเลือดนะ ใช่ไหมเลือด mana damage นะ Attack Speed Armor เกราะเนี่ย เอาเมาส์มาชี้ตรงเนี้ยก็จะเห็นเป็นเหมือนขยายความขึ้นมานะ พวกเลือดพวก mana เนี่ยก็จะเป็นค่าหนึ่ง damage เป็นค่าหนึ่งเกราะเป็นค่าหนึ่งทุกอย่างมันก็จะมีค่าของมันหมด รวมทั้งค่าสถานะพื้นฐาน สาม อย่างก็คือ Strength Agi Int ซึ่ง สาม อย่างเนี้ยมันจะเป็นตัวกำหนดค่าอื่นๆต่อไป Strength อย่างเงี้ยก็จะกำหนดเลือด Strength เพิ่มขึ้นเลือดก็จะเพิ่มขึ้น Agi เงี้ยก็จะเป็นเรื่องของเกราะแล้วก็ความเร็วในการตีใช่ไหมแล้วก็ Int เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ mana แล้วก็ฮีโร่สายไหนเนี่ยก็จะได้ damage จากค่าสถานะนั้นๆด้วยนะ แล้วก็มาดูเรื่องของเลเวลนะค่าสถานะที่ได้ต่อเลเวล เห็นตรงวงเล็บไหมครับ ตอนเนี้ยตัวรูปหมัดสีแดงเนี่ยของ Juggernaut ตอนเนี้ยมีอยู่ ยี่สิบสอง แล้วก็เขียนในวงเล็บว่า gain สองจุดสอง per level เห็นปะ ก็คือตอน level up อ่ะมันก็จะได้ strength มากขึ้น สองจุดสอง Agi ยี่สิบแปด gain สองจุดสี่ per level ก็จะได้เพิ่มขึ้น สองจุดสี่ อย่างตอนเนี้ยเมื่อกี้ ยี่สิบแปด ก็จะเป็น สามสิบเอ็ด ละ ส่วน Int นี่มัน หนึ่งจุดสี่ ฮีโร่แต่ละตัวเนี่ยจะมีค่าตรงนี้ที่แตกต่างกันหมดเลยทั้งค่าตอนแรกแล้วก็ค่าตอนเพิ่มแต่ละเวล มันทำให้พอเกมผ่านไปอ่ะ มันถึงไม่เหมือนกันไง ทำไมฮีโร่ชุดนี้ถึงเป็นสาย strength เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วฮีโร่สาย strength เนี่ยจะมีอัตราการเพิ่มขึ้นของค่า strength เยอะที่สุดเยอะกว่าค่าอื่นๆ ทำให้ฮีโร่สาย strength เนี่ยเลือดจะเยอะ เพราะว่าค่า strength เยอะนะ แล้วก็การที่เขาออกของที่บวก strength เนี่ยมันก็จะทำให้เขาได้ damage เพิ่มขึ้นนะ มาที่สาย AGI บ้างสาย AGI ก็คือ AGI จะเยอะกว่าเพื่อนถูกปะทำให้โดยธรรมชาติเนี่ยช่วงหลังๆก็จะตีเร็วกว่าชาวบ้าน คือ Attack Speed จะเยอะจาก AGI แล้วก็การออกไอเทมเพิ่ม AGI ก็จะทำให้เขาเพิ่ม damage เช่นกัน สายเนี่ยเลยเป็นฮีโร่ที่ส่วนใหญ่จะเก่งช่วงท้ายเกม เพราะว่าเวลาออกไอเทมเพิ่ม AGI เนี่ยมันได้ทั้ง damage แล้วมันก็ได้ทั้ง Attack Speed คือเหมือนกับตีเร็วและตีแรงด้วยไงนะ แล้วก็เกราะเยอะด้วยเน้นยืนแลกช่วงท้ายเกม แล้วก็สายสุดท้ายสาย INT ฮีโร่พวกเนี้ยก็จะมีค่า INT ที่สูงทำให้หลักๆคือ mana เยอะ mana เยอะทำไง mana เยอะก็ทำให้ใช้สกิลได้บ่อยครั้งมากขึ้นนะ แล้วก็ทำให้สกิลมีความแรงมากขึ้นนิดเดียวนะ คือสกิลแต่ละสกิลมันจะมี damage ที่ fix ของมันอยู่แล้ว การที่มันแรงขึ้นจากค่า INT เนี่ย ส่งผลไม่มากนะ แล้วก็ตอนนี้เป็นอันจบเรื่องค่าสถานะแล้วนะครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถเข้าไปอ่านในอัลบั้มได้ใน Facebook นะครับ หรือว่าถ้าหาอัลบั้มใน Facebook ไม่เจอเข้าไปในลิงก์ ดับเบิลยู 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 Lakoi DotA ทู ดอท คอม นะครับ ตอนนี้เปิดให้บริการแล้วนะ คือผมก็จะรวบรวมข้อมูลต่างๆที่เคยทำมาทั้งหมดนะ เข้าไปอัพบนเว็บแทนเพื่อที่ จะได้หาได้ง่ายขึ้นนะ เพราะผมรู้สึกว่าใน Facebook เนี่ยมันจะค่อนข้างลำบากในการ หาข้อมูลเก่าๆนะครับ โอเค ทีเนี้ยค่าสถานะต่างกันแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ต่างกันคือสกิล สกิลของฮีโร่แต่ละตัวมันก็จะมีแบบทุกตัวเนี่ยร้อยกว่าตัวใช่ป่ะ สกิลคูณสี่เข้าไปก็เป็นสี่ร้อยกว่าสกิล คือมันมันไม่มีสกิลซ้ำกันในเกมนี้นะ สกิลแต่ละสกิลก็จะทำหน้าที่แตกต่างกัน อย่างเช่นเอามาดูฮีโร่ตัวอย่าง Juggernaut สกิลหนึ่ง Blade Flurry ทำอะไรได้ ก็พอกด Q ปุ๊บ หมุนตัว ห้า วิ แล้วก็ทำ damage ใส่ตัวรอบๆ สกิลที่ทำ damage เนี่ยมันจะ fix ตามเลเวลของสกิลเห็นไหมครับ อย่างสกิล Blade Flurry เนี่ยเลเวลหนึ่งทำ damage แปดสิบ เลเวลสองร้อยห้าเลเวลสามร้อยสามสิบเลเวลสี่ร้อยห้าสิบห้าต่อวิ ซึ่งค่าพวกเนี้ยมันก็จะ เหมือน fix ไปเลยแหละ ไปจนแบบจบเกมแหละก็จะทำ damage เท่านี้แหละ แล้วสกิลเนี่ยจะสามารถอัพได้ทุกครั้งที่เวลขึ้นนะ แต่ว่าสกิลเนี่ยจะถ้าเป็นสกิลเดิมแล้วจะอัพ เหมือนกับให้มันเวลเพิ่มขึ้นเป็นสอง สาม สี่เนี่ย จะมีเงื่อนไขคือสกิลเลเวลสองจะอัพได้ตอนฮีโร่เลเวลสาม แล้วก็สกิลเลเวลสามจะอัพได้ตอนฮีโร่เลเวลห้าอย่างตอนเนี้ยผมอยากอัพเป็นเลเวลสามอะแต่ Juggernaut เวลสี่ผมยังอัพไม่ได้ ผมต้องไปอัพอย่างอื่นก่อน แล้วพอเวลห้าผมถึงอัพได้ แล้วสกิลเลเวลสี่จะอัพได้ตอนที่ฮีโร่เวลเจ็ด อ่านึกออกปะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเลเวลสี่ผมอัพแต้มเดียวแบบแต้มเดียวสี่สกิล ได้ไหมอย่างเงี้ยสกิลเดียวอัพสี่เวลเลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะ ก็ต้องตามเลเวลนะ ส่วนสกิลสุดท้ายช่องสุดท้ายที่สี่เนี่ยเราเรียกว่า ultimate ultimate คืออะไรมันคือเหมือนสกิลไม้ตายอ่ะเป็นสกิลสุดยอดของฮีโร่ตัวนั้นๆอ่ะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะแบบดีกว่าสกิลอื่นๆแล้วก็ cooldown นานกว่าคือกว่าจะใช้ได้ทีนึงก็จะนานหน่อยอ่ะ แล้ว ultimate เนี่ยก็จะอัพได้ตอนเลเวลหก สิบสองแล้วก็สิบแปด สามเวลนะ อ่ะทบทวนเรื่องการอัพสกิลนะสามอันเนี้ยอัพได้ตอนหนึ่ง สาม ห้า เจ็ดทั้งสามอันเลยแล้วถ้าถ้ายังอัพไม่เต็มก็อัพหลังจากนั้นได้สมมุติเลเวลเจ็ดแล้วสกิลนี้ยังไม่เต็มก็อัพแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดติดกันได้เลย
As you wish.
ส่วน ultimate อัพได้ตอนหก สิบสอง สิบแปด ทีเนี้ยอยากรู้ว่าแต่ละสกิลมันทำอะไรได้หลักๆผมแนะนำนะคือแน่นอนถ้าจะให้นั่งอธิบายสกิลเนี่ยยังไงก็ไม่หมดนะเพราะมันสี่ร้อยสกิลใช่ปะ แนะนำให้อ่านเอาเมาส์ไปจ่อแล้วอ่าน <laughs> หรือไม่ก็แค่คลิกที่หน้าฮีโร่เงี้ยครับแล้วก็อ่านอย่างเงี้ยเนี่ยอ่านทุกสกิลเนี่ยรายละเอียดที่มันขึ้นอยู่ที่หน้าจอเนี่ยเพียงพอต่อการเอาไปเล่นนะแล้วแน่นอนสกิลทุกสกิลมันจะมีแบบกลเม็ดเทคนิคเล็กน้อยซึ่งบางทีก็ต้องค้นคว้าเพิ่มเติมหรือว่า เล่นๆไปเดี๋ยวก็รู้เองนะ ที่หลักๆต้องรู้คืออะไรคือหนึ่งมันทำ damage ไหมแล้วมันทำเท่าไหร่เช่นสกิลเนี่ยทำ damage ร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อยสิบใช่ปะเห็นปะ ก็จะมีคำว่า damage แล้วก็สองมันมีเอฟเฟกต์อื่นๆนอกจาก damage ไหมถ้าเกิดมันทำ damage แล้วมันมีเอฟเฟกต์อะไรอื่นๆอีกอย่างเช่น stun อย่างเช่น slow อย่างเช่นอะไรก็ว่าไปนะเยอะนะ แล้วก็ทุกสกิลสิ่งที่มีของทุกสกิลคือหนึ่ง cooldown และสอง mana ที่ใช้ อันนี้ก็เป็นเรื่องพื้นฐานที่ต้องรู้นะ cooldown ก็จะเป็นรูปไอ้ด้านซ้ายที่เป็นเลขสิบสามอ่ะเป็นรูปเหมือนนาฬิกาหมุนอ่ะ แล้วก็ mana ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมสีฟ้าก็จะบอก mana ที่ใช้ในการกดสกิลนั้นนะสำหรับ mana ที่ใช้เนี่ยสามารถดูได้ตรงไอคอนเช่นกันนะครับอย่างตรงนี้เห็นหนึ่งร้อยสิบป่ะ ก็คือ mana ที่ใช้สกิลนะ โอเคทีนี้พอเข้าใจเรื่องค่าสถานะและสกิลแล้วนะทีนี้เราก็จะพูดเรื่องฮีโร่โดยรวมในเกมได้ละ เพราะเรารู้แล้วใช่ไหมว่ามันแตกต่างกันยังไงคือหนึ่งแตกต่างกันที่อะไร ค่าสถานะนะสาย strength ก็เลือดเยอะหน่อยเพราะ strength เยอะสาย agi ก็ตีแรงหน่อยตีเร็วหน่อยเพราะว่า agi เยอะแล้วก็สาย int ก็จะ mana เยอะได้เวทได้เยอะเพราะว่า int เยอะเริ่มเห็นความแตกต่างเนอะทีนี้มาถึงเรื่องเรื่องของการเลือกฮีโร่หรือแบบฮีโร่แต่ละตัวมันส่งผลในเกมยังไง คือต้องบอกก่อนว่า Dota ทู เนี่ยมันไม่ใช่เกมเล่นคนเดียวใช่ไหมมันเป็นเกมห้าต่อห้า เพราะฉะนั้นเนี่ย ฮีโร่ที่เราเลือกเพียงตัวเดียวมันไม่ได้ส่งผลกับเกมมากหรอกคือ ยังไม่อยากให้เหมือนกับ โฟกัสมากไปที่เฮ้ยต้องเลือกตัวให้ถูกต้องเลือกตัวให้ถูกเนี่ยคือมันไม่มีตัวที่ถูกหรอกครับคือ ช่วงแรกๆที่เริ่มเล่นใหม่หรืออาจจะเป็นคนที่เล่นไปแล้วนานสักพักแล้วก็ได้นะ คือ ไม่ต้องโฟกัสที่การเลือกฮีโร่มากจนเกินไปนะคือผมว่าเลือกตัวที่ถนัดเลือกตัวที่ชอบแล้วเล่นสนุกอะ ดีกว่า เราจะได้โฟกัสเรื่องอื่นได้นะ ส่วนเรื่องของการเลือกตัวให้ตรงกับตำแหน่งเนี่ยเรื่องห้าตำแหน่งเนี่ยเดี๋ยวจะมาเป็นคลิปถัดไปจากอันนี้นะเป็นตอนที่สามก็คือเรื่องของ map เรื่องของเลนการจัดเลนแล้วก็ฮีโร่ห้าตำแหน่งว่าแต่ละตัวเหมาะกับตำแหน่งไหน วันนี้เอาเป็นเบื้องต้นแล้วกันของการ draft ตัวนะแบบเอาแบบเป็นมือใหม่เลยว่าเลือกตัวอะไรดีอย่างเงี้ย อย่างที่ผมแนะนำไปในคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือเรื่องของ complexity นะความง่ายในการเล่นกฎที่หนึ่งเนี่ย ฮีโร่ที่ขึ้นมาตัวนี้ก็จะเป็นฮีโร่ที่เล่นง่าย หลักๆแล้วเนี่ยผมว่าการชนะทางแพ้ทางของแต่ละสายก็คือสาย Strength เนี่ยจะค่อนข้างชนะ Int สาย Int จะชนะ Agi สาย Agi ชนะ Strength เวียนกันแบบนี้ได้เลย อ่ะเพราะอะไรมาฟังเหตุผลกัน คืออ่ะเริ่มจากทำไมสาย Strength ชนะสาย Int เพราะว่าสาย Strength เลือดเยอะ แล้วสาย Int อ่ะมันทำ damage จากสกิลซะส่วนใหญ่แล้วสกิลส่วนใหญ่ในเกมเนี่ย damage มันคงที่ อ่าพอเข้าใจนะ สกิลเลเวลเจ็ดสมมุติทำ damage สามร้อยอย่างเงี้ยแต่สาย Strength เลือด สองพัน อย่างเงี้ยคุณโยนสกิลไปปั๊บเลือดเขาลดไปหน่อยนึง นี่แหละทำไมถึงบอกว่าสาย Strength ชนะสาย Int เพราะว่าสาย Int ยิงเวทไม่เข้านะแล้วยืนอัดก็ไม่เข้าเหมือนกัน ทีนี้สาย Int ชนะสาย Agi เพราะสาย Agi เลือดน้อยกว่าแล้วสาย Agi มีแนวโน้มที่โดนเวทแป๊บเดียวจะหายไปเลยนึกภาพฮีโร่แบบบางๆ Drow Ranger อะไรเงี้ย คือโดนสาย Int nuke เวทอย่างเงี้ยหายไปเลยนะหายไปจาก damage ของสกิลนะ แล้วก็ทำไมสาย Agi ชนะสาย Strength เพราะว่าสาย Strength เลือดเยอะแต่สาย Agi เนี่ยเน้น damage จากการตีเพราะฉะนั้น damage จากการตีมันไม่มีหมดก๊อกเหมือนสกิลอะคือสกิลประเด็นของสกิลคือมันยิงปุ๊บมันหมดก๊อกแล้วพวกสาย Strength ไม่ตายก็โดนเขาฆ่าก่อนแต่สาย Agi เนี่ยยืนแลกกันจนกว่าจะตายไปข้างหนึ่งเลยซึ่งสาย Agi จะชนะอยู่แล้วเพราะเกราะเขาเยอะกว่าแล้วก็ damage แรงกว่านะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะ เวลาเลือกตัว แล้วก็จะอธิบายตรงที่ขึ้นมาตรงนี้นิดนึง จะได้เห็นภาพมากขึ้นคือในทีมทีมหนึ่งเนี่ย ไม่ควรจะประกอบไปด้วยตัวตีใกล้หมดเลยหรือตัวตีไกลหมดเลยนะก็ควรจะผสมผสานกันนะอันนี้นะ melee กับ range อันนี้นะ ยิ่งไอตัวตีไกลหมดเลยไม่เท่าไหร่ไอตัวตีใกล้หมดเลยเนี่ยจะลำบากเพราะว่าเวลาสู้เนี่ยฮีโร่มันจะกระจุกกระจุกกันแล้วเวลาฝั่งตรงข้ามมีสกิลหมู่เนี่ยก็จะโดนทั้งหมดถูกปะ แล้วก็มาดูฝั่งซ้ายบ้าง Carry Support Carry หรือเป็นเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นตัว core นะเพราะว่าในที่เนี้ยเขาแบ่งแค่สองอย่างแต่ในเกมมีห้าตัวถูกปะห้าตัวเนี่ยเขาจะเรียกว่า Carry สักสาม Support สองหรือตรงนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นตัว core C O R E core คือเป็นเป็นแก่นเป็นแกนของทีมนะ คืออะไรคือตัวที่ ควรจะฟาร์มแล้วเป็นตัวที่เก่งขึ้นตามไอเทม คือเรียกง่ายๆคือยิ่งมีไอเทมมากขึ้นมันจะยิ่งเก่งขึ้นอ่ะอันนี้คือนิยามของตัว carry ส่วนนิยามของตัว support คือฉันไม่ต้องมีไอเทมฉันก็เก่งได้เพราะว่าฉันเด่นที่แบบขอให้ฉันได้ปล่อยสกิลไปก็พอแล้วอะไรเงี้ยแล้วไม่ต้องมีไอเทมมาช่วยอะไรเยอะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างสองอันนี้ carry กับ support คือ ปริมาณในการฟาร์มปริมาณที่ต้องการในการฟาร์มนะถ้าเกิดสมมติไม่มีไม่มีเงินเลยมาสู้กันไอตัวที่ขึ้นว่าฝั่ง support เนี่ยก็จะมักจะชนะ แต่ถ้าเกิดมีตังรวยมากๆมาสู้กันไอตัวที่เป็น carry เนี่ยก็มักจะชนะนึกออกไหม ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะทุกอย่างใน Dota ทูเนี่ยมันมีข้อยกเว้นนะ <laughs> ที่ผมพูดไปเนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่ทั้งหมดนะ เนี่ยก็กดดูได้ ถ้าเป็น carry สามดาวเนี่ยก็คือพวกนี้ต้องฟาร์มหนักๆเลย ก็ก็เท่าที่ดูก็ก็ถูกนะ ส่วน support สามดาวเนี่ยก็คือ ทั้งเกมมีแค่รองเท้าอันเดียวก็มีประโยชน์อะไรเงี้ย ประมาณนี้นะ อันนี้ผมบอกเพื่อให้มือใหม่ไปลองกดกดเล่นดูแล้วก็เลือกฮีโร่ที่ถูกใจได้นะ อันนี้คือจุดประสงค์นะครับ แล้วก็มาดูที่ไอ ไอแถบบนนี้บ้างนะ ว่ามันมีอะไรบ้าง Nuker คืออะไร Nuker คือฮีโร่ที่เน้น damage จากเวท อ่ะให้เดา Nuker เน้น damage จากเวทจะเป็นสายไหน ติ๊กตอกติ๊กตอกสาย INT ถูกปะเพราะฉะนั้นกดปุ๊บ สังเกตว่าฮีโร่เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ เป็นสายอะไร เนี่ยพอ Nuker หนึ่งดาวโอเคมันยังเยอะอยู่ เพราะว่าฮีโร่ส่วนใหญ่ก็มีสกิลทำ damage เขาจะเรียงลำดับความแบบความเข้มข้นตามตามขีดใช่ปะหนึ่งขีดเนี่ยก็ยังเยอะอยู่พอสองขีดเนี่ยเห็นปะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์คือสาย INT นะ พอสามขีดเนี่ยโอ้โหเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือสาย INT เห็นไหมเพราะฉะนั้นฮีโร่สาย INT เนี่ยก็จะเน้นทำ damage จากเวท นิยามศัพท์คำว่า nuke nuke คืออะไร nuke คือการยิงเวทให้เขาเลือดลดอะนะ ต่อไป Disabler Disabler คือตัวหยุด ก็ตัวหยุดส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่มีสกิลที่ทำให้เกิดสถานะที่เรียกว่า stun ก็คือแบบยืนงงอะนะ คือในเกมเนี้ยจะฆ่าฝั่งตรงข้ามได้เขาจะไม่ยืนเฉยๆให้เราฆ่าอยู่แล้วถูกปะเพราะฉะนั้นเราจะฆ่าเขาได้เนี่ยต้องเราต้องใช้สกิลที่ทำให้เขายืนยืนงงอะ คือทำให้เขาควบคุมฮีโร่แบบวิ่งหนีเราไม่ได้อะไรเงี้ย เราก็จะได้ฆ่านะ ก็จะเรียงลำดับไปนะหนึ่งสองสามอะไรเงี้ย ไอ้พวกไอ้สามดาวเนี่ยไอ้สี่ตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวที่มีสกิลหยุดที่โหดมาก ประมาณนี้ ซึ่งตำแหน่งเนี้ยผมบอกเลยว่าสำคัญที่สุดในทีม โดยเฉพาะแบบ เล่นแบบระดับประมาณมือใหม่ๆอย่างเงี้ย บอกเลยว่าทีมไหนที่มีตัวหยุดเยอะกว่าเนี่ยมีแนวโน้มจะชนะสูงมาก เพราะว่ามันทำมันขัดจังหวะทีมฝั่งตรงข้ามได้ตลอด คือไม่ว่าตัวทำ damage จะอัดแรงแค่ไหน แต่ถ้าโดน stun โดนหยุดอย่างเงี้ย ก็จะตีไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้สำคัญมาก Disabler นะสำคัญมากๆเลย Jungler ตัวฟาร์มป่านี่ผมขอไม่พูดถึงนะ เพราะผมไม่แนะนำให้ให้ฟาร์มป่าเลยนะ โดยเฉพาะมือใหม่นี่ไม่ต้องไป เขาเรียกอะไรอะยังไม่ต้องเข้าป่าดีกว่า เรียนรู้จะจะยืนเลนดีกว่านะ แล้วก็ถ้าเล่นไปสักพักหนึ่งอยากลองดูก็ก็ได้นะ Durable Durable ก็คือตัวแท้งตัวที่มันยืนนะ อ่ะให้ทายเหมือนเดิมตัวไหนสายไหนคิดว่าอึดที่สุดน่าจะเป็นสายไหน ก็เป็นสาย strength ถูกไหม ก็เนี่ยกดมาปุ๊บนี่ขนาดหนึ่งขีดนะ ดูดิ ขึ้น strength หมดเลยนะ AGI นิดนึง INT นิดนึง พอเพิ่มเป็นสองขีดปุ๊บ INT หายเกลี้ยง AGI เหลืออยู่สามตัวที่เหลือเป็น strength หมดเลย พอสามขีดแน่นอนเป็น strength ล้วนนะ อันนี้ก็จะเห็นได้ชัดว่า สายที่อึดทนที่สุดก็คือจะเป็นสายนี้นะ ต่อไป Escape ก็คือฮีโร่ที่มีสกิลหนี สกิลหนีก็คือสกิลที่เหมือนกับมันเพิ่มระยะห่างระหว่างเรากับศัตรูได้ในทันทีทันใดอะ นึกภาพสกิล Blink ของ Anti-Mage นะ Anti-Mage มีสกิลชื่อว่า Blink คือมันจะ แวบไปพื้นใกล้ๆได้อะฮีโร่ที่มีสกิลหนีดียังไงดีตรงที่ว่าการที่จะฆ่าฮีโร่พวกเนี้ยก็ต้องใช้อะไรเยอะหน่อย อาจจะไม่ได้แค่วิ่งตีไล่อัดแล้วตาย ก็ต้องแบบมี stun มีสกิลหยุดหลากหลายอย่างอะไรเงี้ยนะ ถัดไป Pusher Pusher คือตัวดันป้อม เกม Dota ทู เนี่ยไม่ได้ชนะกันที่ใคร kill เยอะกว่าใช่ไหมแต่ชนะกันที่ ฐานใหญ่ใครพังก่อนนะ ก็ฮีโร่พวกเนี้ยก็จะ ขึ้นชื่อในเรื่องของการอัดป้อมเก่ง หรือมีสกิลบางอย่างที่ช่วยให้แบบ creep เลือดเยอะขึ้นหรือ creep ดันง่ายขึ้นอะไรเงี้ยนะ ก็เป็นประโยชน์มากขึ้นส่วน เออในเชิงลึกของเรื่องนี้ก็เอาไว้ถัดไปนะ แล้วก็สุดท้าย Initiator หรือตัวเปิด จะเป็นตัวที่มีความสามารถในการเปิดการสู้คือเข้าเป็นฝ่ายเข้าก่อนแล้วแบบเหมือนชิงจังหวะ กับฝั่งตรงข้ามได้ก่อนอย่างเงี้ย ฮีโร่ที่ ได้แถบเนี่ยสูงๆส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นตัวที่ stun รอบๆตัวหรือเป็นตัว stun หมู่ อย่างเช่นเซนทอร์เนี่ยก็จะมีสกิลที่สามารถกระทืบพื้นแล้วก็ stun ศัตรูตัวรอบๆได้ ทำให้เวลาคู่กับไอเทมที่มันเป็นมีด blink เนี่ยก็สามารถ blink ไป stun ศัตรูได้นะ ก็จะเป็น Initiator หลักๆที่ผมพูดมาเจ็ดอันเนี่ย ก็ ให้รู้ไว้คร่าวๆพอนะ คือไม่ต้องแบบไปเป๊ะๆนะ ให้รู้ไว้คร่าวๆว่าโอเค สมมุติผมจิ้มไปที่ฮีโร่สักตัวหนึ่ง เอ่อ จิ้มไปที่แอคอะ ถามว่าแอคเนี่ย ทำอะไรได้บ้าง อ่านึกออกปะก็ต้องรู้คร่าวๆแล้วโอเคแอคเป็นสาย strength นะ โอเค เนี่ยขึ้นดูเลเวลเนี่ย เออโอเคแอคถึกนะ แอคเป็นตัวเปิดได้นะ แอคไม่มีสกิลหนีนะอะไรเงี้ย คือเรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องพื้นฐานที่เราจะรู้เกี่ยวกับฮีโร่แต่ละตัว แล้วสิ่งที่ผมแนะนำให้จำเป็นอย่างแรกคือฮีโร่ตัวเนี้ยมีสกิลหยุดหรือเปล่า ก็เนี่ย Disabler โอเค Terrorblade เนี่ยไม่มีสกิลหยุดนะ เพราะฉะนั้นเขาเดินมาไล่ตีเราแล้วไม่มีเพื่อนเขามาด้วย แล้วก็ไม่ต้องกลัวเขาเท่าไหร่ อย่าไปยืนให้เขาตีละกันอะไรเงี้ย แต่ว่าเออ Vengeful Spirit Vengeful มีสกิลหยุดนะ เพราะฉะนั้นอย่าเข้าไปใกล้ เดี๋ยวโดน แล้วเดี๋ยวเพื่อนเขาตามมายิงเราตาย อะไรแบบเนี้ยครับ มันก็จะทำให้เราตัดสินใจในการเล่นได้ดีขึ้นนะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายในคลิปนี้ก็คือการ demo ฮีโร่เพื่อทดลองสกิลนะ คืออย่างที่ผมกดไปแล้วต้นคลิปนะ แต่เราจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งคือคุณอยากรู้สกิลของฮีโร่ตัวไหนเนี่ย ก็สามารถกดเข้าไปที่หน้าตาของฮีโร่ตัวนั้นได้ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะ สามารถอ่านเบื้องต้น อ่านเบื้องต้น แล้วก็กดปุ่มนี้ demo ก็จะเป็นการ ทดลองตัวอย่างนะครับ โหมดนี้ดีมากเลยคือผมแนะนำนะ ถ้าเป็นมือใหม่อ่ะ มานั่งไล่กดทีละตัวเนี่ยโอ้โหมีประโยชน์มากๆเลย เพราะถ้าคุณรู้สกิลทั้งหมดของฮีโร่ทั้งหมดทุกตัวได้เร็วเท่าไหร่อ่ะ มันจะยิ่งมันเท่านั้นนึกออกปะ ไม่งั้นจะมีความความรู้สึกแบบอะไรวะเนี่ยนี่โดนอะไรไม่รู้ตายอะไรเงี้ย บางทีมันทำให้แบบงงนะ เข้ามาถึงเนี่ยก็จะสามารถ level up ได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะลองอัพสกิลเนี่ยเลเวลเจ็ด อัพตัวนี้เต็ม อัพอันนี้ได้แค่สามอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ลองกด max เนี่ยก็อัพเต็มใช่ปะทุกอย่างเต็มเวลยี่สิบห้าเต็ม แล้วก็ลองกดสกิลแต่ละสกิลอ่ะสกิลหนึ่งทำอะไรได้
I'm here.
สำหรับ Faceless Void Hero ตัวนี้เนี่ยก็จะ พุ่งไปข้างหน้าได้นิดหน่อยนะเนี่ยอันนี้เรียกว่าสกิลหนีเห็นปะมันย่นระยะทางเห็นปะ หรือมันขยายระยะทางได้นะเรียกว่าสกิลหนี โอเคสกิลที่สองหยุด cooldown สกิลของฮีโร่รอบๆสกิลสามเป็นสกิลติดตัวอะไรเงี้ยมีสกิลชนิดติดตัวคือเราไม่ต้องกด
Face forward.
แล้วก็สกิล ultimate ก็หยุดเวลาหมู่อะไรเงี้ย เนี่ยแค่เรามาลองกดแค่เนี้ยเราก็จะรู้จักฮีโร่ตัวนี้ละ
Yes.
ทีเนี้ยพอเรารู้ละฮีโร่ตัวเนี้ย Faceless Void ทำได้แบบนี้นะ สมมุติเราเจออยู่ฝั่งตรงข้ามเราต้องระวังอะไรบ้าง เราก็จะรู้ว่าเขาเนี่ยสามารถพุ่งเข้ามาแล้วกดครอบเราแบบนี้ได้ถูกปะ เราก็ต้องอยู่ห่างๆเขาหน่อยอะไรเงี้ย แล้วถ้าเกิดเรารู้มากกว่านี้เราดู cooldown ulti เขาเขากดทีนึงเนี่ยมัน cooldown ร้อยกว่าวิอย่างเงี้ย แปลว่าอะไรเพราะโอเคเขาเพิ่งกดไปเรายังมีเวลาอีกหนึ่งนาทีกว่าเกือบสองนาทีที่เราจะฆ่าเขาหรือฆ่าทีมเขาโดยที่เขาไม่มีสกิลนี้อะไรเงี้ย พวกเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบ ถ้า pro player หรือคนที่เล่นเก่งๆแล้วคือเขาไม่ต้องคิดแล้วครับเขาเหมือนกับ เขาใช้ประสาทสัมผัสเขาก็รู้แล้วว่ามันมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะ ก็ฝากไว้นะครับกด demo ได้ลองได้ทีละตัวเลย โอเคก็จบไปนะครับคลิปนี้นะก็เป็นเรื่องของฮีโร่นะค่าสถานะพื้นฐานสกิลต่างๆนะแล้วก็ความแตกต่างระหว่างสายระหว่างชนิดของฮีโร่อะไรเงี้ย ก็คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์กัน แล้วก็ ติดตามตอนที่สามก็คือจะเป็นเรื่องของเลนนะเป็นเรื่องของ map เรื่องของเลนเงี้ยก็คือผมจะไล่ไปทีละ step เลยตั้งแต่เลือกตัว เข้ามาในเกมเห็น map เห็นเลนแล้วก็ค่อยๆไปเรื่อยๆทีละ phase ทีละ phase ขั้นตอนของเกมนะ จะได้เห็นภาพทั้งหมด ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กด subscribe channel Lakoi DotA ทู ด้วยนะครับ ไปดูคลิปวิเคราะห์ replay คลิปอื่นๆใน channel ไปพลางๆก่อนก็ได้นะ สำหรับวันนี้ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงจบคลิปครับ สวัสดีครับ